เซตสตรีมสำหรับ VTuber แบบละเอียด วันนี้แอดจะมาเซตให้ดูกันโดยจะใช้ OBS เป็นหลักนะ โดยเราจะต้องมีโมเดลจาก VRoid Studio โปรแกรม VSeeFace OBS โปรแกรมไลฟ์สดโหลดฟรีด้วย และเกมที่เราจะสตรีมหรืออัดคลิปสักเกมหนึ่งส่วนของการเซตไลฟ์แอดขอยกย่อไปคลิปอื่นนะ วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องการเซต VTube กัน เริ่มโดยการเปิด VSeeFace พร้อมโมเดลให้เรียบร้อย แล้วติ๊กตรงขวาล่างเพื่อซ่อนเมนู เปิด OBS ขึ้นมาแล้วกดตรงนี้ จิ้มไป Game Capture เราจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ตรงโหมดให้เราเลือกเป็น Capture Specific Window แล้วตรง Window ให้เลือกเป็น VSeeFace และให้เราติ๊กตรง Arrow Transparency แล้วกดโอเคได้เลย จัดโมเดลให้อยู่ในมุมที่เราต้องการ แล้วเปิดเกมต่อได้เลย พอเปิดเกมเสร็จให้กลับมาที่ OBS จิ้มตรงนี้เลือก Game Capture เหมือนเดิม ตรงนี้ให้คลิกเป็น Create New นะ จิ้ม Capture Specific Window เหมือนเดิม แต่ตรง Window ให้เราเลือกเป็นชื่อเกมของเราแทน และให้เรามาจัด layer ตรงนี้ โดยเอาโมเดล VTuber ของเราไว้บนสุด เท่านี้ก็พร้อมไลฟ์เกมหรืออัดคลิปแล้วล่ะ ใครอยากรู้อะไรอีกเม้นบอกไว้นะ ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจกดติดตาม รอดูคลิปใหม่กันด้วยล่ะ